เป็นคนไม่มีหน้าอกเลย ประมาณสามสองติดลบเลยอะ
ฮะ
<laughs> ใช่เล็กกว่าสามสองแบบไซส์เสื้อในคัพเอ
เมาท์กันสาว รายการนี้จะพูดเรื่องเกี่ยวกับสาวๆค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราอยู่กับพี่เมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เมย์ค่ะ หนูมีคำถาม เป็นคำถามเกี่ยวกับผู้หญิงนมเล็กกับผู้หญิงนมใหญ่ ความคิดเห็นของพี่เมย์คืออะไรคะสำหรับผู้หญิงนมเล็ก
คือถ้าถ้าให้เล่าย้อนกลับไปเลย ก็ตัวเองก็เคยนมเล็กมาก่อนเนาะ
อืม
คือตอนนี้ทำศัลยกรรม แต่ว่าตอนแรกเป็นคนไม่มีหน้าอกเลย ประมาณสามสองติดลบเลยอะ
ฮะ
<laughs> ใช่เล็กกว่าสามสองแบบไซส์เสื้อในคัพเอทั่วไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็ตอนแรกเราก็มั่นใจมั่นหน้ามั่นใจว่าแบบเอ้ยฉันนมเล็กฉันสวยอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงนมเล็กไม่สวยนะ คือตอนนั้นเรามั่นใจว่าเออมันมันจะมีความแบบเท่เซ็กซี่แบบเท่ในในแบบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
จริง ใช่ กับบางคน
ใช่ แต่พอมันมีช่วงหนึ่งเหมือนไปทะเลมั้ง
อืม
แล้วบิกินี่ที่แบบว่าที่เราใส่ได้แล้วเรารู้สึกว่ามันมันดูแบบมีหน้าอกอะคือบิกินี่ที่ไซส์ไซส์เล็กกว่านมตัวเองมันมันจะสามารถดันได้เข้าใจปะ
อ๋อมัน
เวลาเราไปเราไปทะเลเราก็อยากใส่บิกินี่ที่แบบว่าเออใส่แล้วแบบเห็นร่องอะไรอย่างเงี้ย
ให้ดูแซ่บๆใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ทีนี้มันค่อนข้างหายากเราเราก็ไม่มั่นใจด้วยแหละในส่วนหนึ่งเพราะว่าคือเวลาแต่งตัวโป๊อะใครเดินผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยอันดับแรกที่เขามองเลยคืออะไรรู้ปะ
นมเหรอคะ
ใช่
แล้วหลังจากที่ทำมามั่นใจในตัวเองมากขึ้นไหมอะคะ
ก็มั่นใจค่ะแบบใส่โป๊ได้อะไรเงี้ยก็แบบใส่แค่นี้ก็เห็นเห็นเอ้ย
อืม ดูแซ่บขึ้นมา
ใช่ไหม
มันเป็นแบบอีกมูดหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่ว่าผู้หญิงไม่มีนมไม่แซ่บนะคะมันก็จะแซ่บ
ใช่
แต่ว่าถ้ามีนมมันก็จะดูแบบมั่นใจ แล้วก็แบบเอ้ย หาเสื้อผ้าใส่ง่ายขึ้น
มันมันเซ็กซี่ทั้งสองแบบเลยนะแต่ว่าผู้หญิงที่ไม่มีนมเนี่ยจะเป็นแนวเซ็กซี่แบบเหมือนเท่ ยกตัวอย่างแบบลิซ่าอย่างเงี้ย
อืมใช่
ใช่ไหม
แซ่บมาก
ลิซ่าคือแต่งแต่งโป๊แต่งอะไรมาก็คือแบบเซ็กซี่แล้วมันเท่อะอะไรเงี้ย
มันจึ้ง
ใช่
แล้วแฟนห่วงไหมคะ แบบแต่งแบบตั้งแต่ทำมา
น่าจะชอบ
ชอบ
เขาน่าจะชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ
อืม แล้วสาวๆอะคะคิดว่ายังไงบ้าง ผู้หญิงระหว่างมีนมกับไม่มีนมอะสาวๆชอบผู้หญิงแบบไหนมากกว่ากันค่ะ คอมเมนต์มานะคะ